ครับ สวัสดีครับส่องมหาเฮง พาม่วน แอดมินเดินทางไปวัดจุมศรีครับ ไปร่วมงาน แห่ระฆังครับ กลับไปพ้อปู่ 364ครับ ปู่เพิ่นให้แนวทางมาครับ เม็ดเดียวจบเพิ่นว่า กลับไปฟังว่าปู่เพิ่นฝันจังใดเพิ่นฟันมา ตัวเดียวครับ จังๆเลยเพิ่นว่า กับสำนัก วังน้ำเขียวครับ ตะเปิดเพิ่นไปมา สำนักวังน้ำเขียวนี่กะเพิ่นก็ให้มาคือกันครับเป็นตัวใดนั่นก็ไปรับชมรับฟังนำกันครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเด้อ มีช็อตเด็ดตลอดครับ
2772กัน77 เท่านั้นนะ
อันคือ พระอยู่วัดอาจารย์กะฝัน
ฝันฝันว่าเห็นงูเกี่ยวกันสองตัว อยู่หน้ากุฏิ
ครับผม ฝันว่าลักษณะนี้คือมันสิออกตัวนี้ ฟันมาอาจารย์มัก ตัวนี้
72
อาจารย์มัก72เนาะ
กัน77
กันไว้77กันมากะ ส่วนมากเป็นล่างบ่เลยอาจารย์
ส่วนมากเป็นล่าง
ฮึ วินไว้เนาะข้างบนข้างล่างข้างใน
ส่วนมากมันเป็นล่างแต่บนล่างล่ะกันไว้
แต่ว่าส่วนมากผมคือ
แนวทางอันนี้
เนาะบ่แน่นะอาจารย์ตัวใดก็สิมาแต่ที่แน่ๆคือฝันจังลักษณะนี้คือมันต้องมาตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอัน
พระโยนกับฝันคือกัน
ครับผม
ฝันว่างูมาเกี่ยวกันอยู่หน้ากุฏิสองตัว เราฝัน
ฝันกันแล้วเอาอย่างไรเจ้ ก็ลักษณะนี้ก็คือมั่นใจตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะอันนี้เป็น ปู่เนี่ยก็
364
เป็นปู่ 364แล้วครับเด้อแอดมินเดินทางมาพ้อเพิ่นพอดี ก็ได้ ให้เพิ่นเว้าเรื่องราวความฝันให้ฟังครับ เป็นความฝันของอาจารย์เพิ่นปู่ 364มาปากันพอดีก็ จังใดก็ผู้ใดมักตัวนี้ก็ ลงทุนไว้เล็กน้อยนะครับเนาะลงทุนไว้เพิ่นยังไง อะไรทำบุญน้ำเพิ่นร่วมกัน
กำแพง
ครับผม
กำแพงอยู่ตอนนี้
ครับผม อาจารย์เพิ่นก็มีแนวสร้างมีหยังหลายอย่างอยู่ครับ แต่เพิ่นมั่นใจครับเพิ่นว่าฝันลักษณะนี้คือตัวนี้มาแท้ มาแท้ครับ72นี่ก็ แอดมินก็ ว่าอันนั้นอยู่ละ เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทาง ว่าเพิ่น มาพ้อกันพอดีมาปากันพอดี เดี๋ยวมีโอกาสหมอๆคันเลขเข้างวดนี้ก็ แอดมินสิเดินทางไปบุกฮอดวัดพุ่นละครับ เพราะว่า บ่เคยลงคลิปเพิ่นจักเที่ยครับ ที่เนี่ยแต่สมัยตะกี้แอดมินเคยนั่งเว้าอยู่เพิ่นออกให้53ลังเนาะงวดนั้น ครับ ก็เป็นแนวทางครับเอา ขอบคุณอาจารย์เพิ่นหลายๆครับ แนวทางเนาะ เอาครับ ขอบคุณหลายๆครับ
โบสถ์ คริสต์อ่ะ โบสถ์ของศาสนาคริสต์อ่ะ ผมว่าแต่งตัวแล้วผูกเนคไทอย่างดีหล่อแล้วจะไปโบสถ์ไม่ได้โกนหนวดว่างั้น
โอ้
ปรากฏเราไปมองที่บ้านเลขที่มัน163อ่ะ เฮ้ยมันไม่เป็นงั้นเหมือนกันเลยฝัน2 วันเหมือนกันเลย
อ๋อ
อืม
อาจจะโชคดีก็ได้เพราะมันเป็นพศ มันเป็นปีพศอาจจะโชคดี
ใช่
ฝันต่องวดใช่ไหมเนี่ย
ครับผมติดกันเลย
บัว
เออ
2 คืน
ฝันอีกใช่ไหม
ฝันคืนแรกก็
ที่
บ้าคนเอามายื่นให้
เออ
เออใช่ใช่
เป็น
นี่เขียน
ตะพืด
กระดาษเป็น 163 ใช่
ใส่กระดาษเนาะ
แล้วก็พอฝันอีกวันนึงบอกว่าฝันว่าไปโบสถ์ผูกเนคไทสวยหล่อเลย
อ๋อหลังจากแอด
หนวดไม่ได้โกนอ่ะหลังจากเห็นไอ้กระดาษแล้ว
อืม
อืม ก็คือคืนที่แอดมินมาทำข่าวนั่นแหละเนาะ แล้ว
แล้วก็ พอไปดูที่ประตูหน้าบ้านมันเขียนว่า163อ่ะ
อ่า
หมู่5
อืม
ทำไมมันเขียนงี้วะ
163หมู่ 5
หมู่ห้า สองคืนซ้อนค่ะท่านผู้ชม
อืม อันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยเนาะ
เห็นชัดเจนเลยครับ
ก็เรียกตัวเดิมเนาะตะปืดว่ามันมาแน่บ่เนาะ
ตัวเดิม นั่นแหละมันจะมาดีหรือเปล่าเนาะพศด้วย
อืม เรียกพศแล้ว
ตะพืดซื้อแล้วเหรอ
ตะปืดซื้อยัง
ลอตเตอรี่น่ะ
เลือกครับ
ตะพืดจัดแล้วค่ะ
เยอะไหม
163ได้ใบเดียวมันไม่มี
เอาที่ซื้อน้อยแท้ เอาเขาซื้อไปก่อนแล้วเหรอ
เมื่อวานที่บางน้ำเขียวให้505
หืม
ไปบ้านบางน้ำเขียวกันมาเมื่อวาน
ตะพืดก็ไปเหรอคะ
505ไปครับ
อืม
ไปอะไรไปทำพิธีป่ะ
ไป คุยกับปู่
อ๋อ พระอาจารย์ก็ไป
ไปกันหมดเลย
ได้505เลยค่ะ
ตัวเดียว ใช่ไหม
นะ6 เอ้ย46 47
ล่างเหรอ
46
47
ล่างให้46 47
อ่ะ
บน505
บน505
กับ646บน
646ด้วย บน โอ้กระดาษต้องเขียน
646เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้ยมันเป็นหยุดออกอีกแล้ว
พอไปถึงพ่อเขียนจากดินเลย
ฮะ
ไปถึงพ่อแกก็เขียนใส่ดินเลย
อ๋อ เจ้าปู่อยู่ที่นั่นเหรอ ปู่อยู่ที่นั่นเหรอมันจะเปิด
ดูซื้อโท
เอาเขียนเลข ใส่พื้นเลยใช่ไหม
ใช่
505 646
เขียนใส่พื้นดินเลย
โอ้แกเอานิ้ววาด
นิ้ววาดเลย
ลงพื้นเลย
นิ้ว
อืม ปู่ศรีสุโธ
โอ้
ตาปื๊ดบอกค่ะท่านผู้ชม
ตัวนี้โทรอยู่วังน้ำเขียวเด้อ
อันนี้วังน้ำเขียวใช่ไหม อยู่ใกล้ไหมจากเราเนี่ย
ประมาณ6 กิโล
โอ้ไม่ไกล
ไม่ไป
เรา อ๋อพระอาจารย์ก็ไปใช่ไหมวานนี่ ก็คือไปด้วยกัน แล้วก็ได้ตัวนี้มาเนาะ อืม ไม่แน่ไม่แน่
เขาสอนใหม่นะนี่ตาปื๊ดรู้ไหมเนี่ย
อืม
46นะ
ได้
เออ 46กับ63นั่นแหละ
อืม
มาด้วยกันใช่
63 64 ไง
อ่า
อาจจะมาข้างล่างข้างบนเลย
อืม
แต่ตอนนี้ผมกำลังกินข้าว
กินไปเลยไม่เป็นไร
กินไปเลยไม่เป็นไรแอดมินก็กินค่ะ
ไม่เดี๋ยวก็ไปถ่ายออก YouTube แล้วกินข้าว
เอ้า ก็คนเนาะมันก็ต้องกินข้าวตัว กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ
ตาปื๊ดก็ห่วงละ
เดี๋ยวไม่รอ
กลัวไม่หล่อนะ
แล้วกูไม่หล่อตาปื๊ด
เออไม่เป็นไร ต้องรออยู่แล้ว แต่ที่เนี่ย
อร่อยไหมตาปื๊ด
แล้วเพิ่นกินน้ำร้อยล่ะ
ตะปึ๊ด
แอดมินก็กินด้วยกันหมดนะ
ไปกินน้ำกันนะแอดมินก็กินด้วยกันครับ
แอดมินก็กินด้วยกันกับตาปื๊ดนี่แหละค่ะ
แอดมินก็เดินทางมา ไกล เดี๋ยวผมจะหาน้ำ แต่ตะปื๊ดชอบไหมตัวไหนชอบตัวไหน
ชอบอันนี้แหละชอบเอา46กับนี้แหละ
โอ้พอสอเลยเนาะ
กับ136เลยอ่ะ
46 36ว่าไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเนาะ จะบอกถูกว่า
เจ้ากินหรือเปล่า
กินแล้วกินแล้วแค่ขอบคุณ
วันนี้เป็นลำถวาย
ครับสิร่ำระบายหัวละครั้ง
ระฆัง อาจารย์จะไม่ปล่อยเรียกหรือว่าเหรอ
ไม่รู้อาจจะ
เนาะ ต้องรอเนาะตาพื้นเนาะ
ต้องรอครับ
ต้องรอก่อนต้องรออาจารย์
วินาทีสุดท้าย
จะว่ายังไงเนาะ ต้องรองานก่อนเนาะงานเสร็จก่อนเนาะตาพื้นเนาะแต่ที่เนี่ยตาพื้น
ใช่
ฟันมาแล้วเขียนให้มาแล้ว แค่นั้นแหละจบไม่มีอะไรมากมาย
พอไปถึง ข้าวนั่งประมาณ10 คน ปูเขียนที่ดินเลย
เขียนให้เลย ไม่แน่ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ปู่บอกว่าขอให้มั่นใจปู่เด้อ
อืม
ปู่พูดอย่างนี้เลยบอกขอให้มั่นใจ
อืม ขอให้เชื่อใจมั่นใจ เออ มาได้หมดทุกทางนะตับปืนเนาะ
ครับ
ไม่แน่อะไร เลขสวยอยู่เลขพศ
อืมพศปีใหม่ไงแต่เบิร์ด
อืมอืม
อืม
6364
6364อาจจะมาของตะปืดก็ได้
อืม
ตะปืดก็ สองคืนซ้อน
อืม
เลขตัวเดียวกัน
ใช่
อืม